สูงอายุผู้พิการผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนฟังด่วนเลยค่ะเงินเข้าแล้วนะคะสำหรับสวัสดิการจากทางภาครัฐส่วนใครบ้างจะได้รับสิทธิ์วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้วงเงินตั้งแต่200 บาท800 บาทและในวันที่1 ธันวาคม 2568 นี้จะได้รับสิทธิ์เงินพิเศษรวมจ่ายนะคะสูงสุดอยู่ที่ 1,150 บาทค่ะ3รายการรับเน้นๆแบบจุกๆไม่สะดุดเลยสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางนะคะใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะในกลุ่มผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนกรมบัญชีกลางมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วสำหรับวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เป็นคนพิการมีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการ 800 บาทในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะคะวันนี้มีการจ่ายเงินเบี้ยความพิการสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยเป็นการโอนเงิน 200 บาทโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักหรือว่าบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีการทำเป็นหนังสือมอบอำนาจให้โอนตรงเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือว่าบัญชีร่วมนั่นเองค่ะแล้วก็รับเงินผ่านบัญชีเบี้ยความพิการนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินค่ะและนอกจากนี้นะคะเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยค่ะซึ่งจะโอนอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เป็นการโอนรอบแก้ไขรายการที่โอนไม่สำเร็จจากทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังครั้งที่ 2 เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับการโอนเงินไปก่อนหน้านี้แล้วจะไม่ได้รับการโอนซ้ำส่วนใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วและทำหนังสือมอบอำนาจเรียบร้อยแล้วก็จะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ในอัตราเดือนละ 100 บาทจ่ายย้อนหลังทั้งหมด 8 เดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2568 โอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะยินดีด้วยนะคะแล้วก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินสำหรับสวัสดิการจากทางภาครัฐคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกท่านในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนเป็นระยะเวลา 36 เดือนแล้วก็ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรในอัตราบุตร 1 คนอยู่ที่ 1,000 บาทข่าวละไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นี้เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้รับเงินแบบจุกๆไม่มีสะดุดสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศ 14 ล้านคนเลยนะคะคุณผู้ชมผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือเราเรียกว่าบัตรคนจนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในปัจจุบันอยู่แล้วนะคะซึ่งในส่วนของรัฐบาลเตรียมที่จะเติมเงินให้อีก 850 บาทในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ซึ่งจะนำไปรวมกันกับวงเงินรูดซื้อสินค้า 300 บาท รวมจ่ายในเดือนนั้น 1,150 บาท ยอดเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดแล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นนะคะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้มาจริงจ่ายจริงแน่นอนค่ะ เป็นวงเงินที่สามารถซื้อได้ผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ถ้าหากจะพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของวงเงินจะได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่แล้วนะคะ 300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท ค่าน้ำค่าไฟสำหรับคนที่ลงทะเบียนลดภาระค่าครองชีพนะคะ ซึ่งรัฐบาลจ่ายให้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีการเติมเข้าไปอีก 850 บาท ให้ใช้จ่ายในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ รวมไปถึงนะคะ การลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 ชัดเจนจากท่านโฆษกรัฐบาลติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยท่านนายกมีนโยบายชัดเจนครับว่าให้ทำแน่ วันนี้ก็กำลังคุยกับท่านปลัดแล้วก็ทางสำนักงบประมาณ ก็คงต้องมาดูว่าวงเงินจะเป็นเท่าไหร่ อยู่ในขั้นตอนการออกแบบ แต่มีแน่ๆ ส่วนหนึ่งของการทำคนละครึ่ง plus ที่ฝั่งร้านค้าวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเราต้องการเอา ความเห็นของพ่อค้าแม่ค้าที่ผ่านมาเราให้เฉพาะฝั่งผู้ซื้อเนาะ วันนี้เราให้ฝั่งผู้ขายด้วย เราจะเอาส่วนนี้มาออกแบบด้วยนะครับมีแน่ครับคนละครึ่ง plus เฟส2อาจจะมีทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย
Timing จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ท่านนายกให้นโยบายคือภายในเดือนธันวาให้ทำให้เสร็จคิดให้เสร็จ ทำให้เสร็จก่อนที่คนละครึ่ง plus เฟส1แล้วเอาผลจากคนละครึ่ง plus เฟส1เนี่ยที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ย เอาข้อดีข้อเสียมาปรับปรุงใช้นะครับ แล้วท่านก็มี เมื่อกี้ในครม.ก็มีพูดถึงเรื่องบัตรสวัสดิการด้วย ท่านก็บอกว่าให้เปิดบัตรสวัสดิการรอบใหม่ไปพร้อมกัน ซึ่งท่านปลัดก็รับนโยบายไปดำเนินการพร้อมกัน ก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนคนละครึ่ง plus เฟส1ที่ คนที่มีเงินรัฐก็ช่วยสมทบคนละครึ่ง ส่วนคนที่มีรายได้อาจจะน้อยไม่เพียงพอที่มาสมทบรัฐก็จะจ่ายให้เลย เหมือนกับคนละครึ่ง plus เฟส1ที่ทำคู่กับบัตรสวัสดิการ เช่นเดียวกันคนที่ถือบัตรสวัสดิการจะมาเข้าคนละครึ่ง plus ไม่ได้เพราะคนละโครงการนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ